ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri สัญญาทาส(รัก) ตอนที่ห้า จะสวยสักแค่ไหน เสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น ร่างบางจึงรีบลุกขึ้นเดินไปหน้าบ้าน และพอเห็นว่าเป็นชนนิการที่มาหา ออนิชาจึงเชิญหญิงสาวเข้ามาในบ้าน พี่อิงว่าไงคะ ตกลงจะไปทำงานที่ไร่กับชมพู่หรือเปล่า พอนั่งลงบนเก้าอี้ได้ ชนนิการก็รีบเอ่ยถามทันที ในใจก็ภาวนาให้ออนิชาตอบตกลง ตกลงจ้ะ ออนิชาตอบพร้อมกับส่งยิ้มไปให้คนตรงหน้า ชมพู่ดีใจจังเลยค่ะ ที่พี่อิงตอบตกลง นี่ค่ะ สัญญาจ้างงาน ชนนิการบอกด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหยิบกระดาษยื่นให้ออนิชา ขอบใจมากนะชมพู่ ออนิชาหยิบกระดาษมาอ่านจนละเอียด ถึงแม้จะสงสัยกับสัญญาจ้างที่บอกว่าห้ามออกจากงานจนกว่าจะครบสองปี ถ้าออกก่อนเธอจะต้องจ่ายเงินให้กับทางไร่ตามค่าแรงคูณเดือนที่เหลือ แต่แค่สองปี ออนิชาคิดว่ามันคงไม่นานเท่าไหร่ จึงยอมจดปากกาเซ็นชื่อลงบนกระดาษ พรุ่งนี้ชมพู่จะกลับแล้ว พี่อิงจะไปไร่พร้อมกับชมพู่เลยหรือเปล่าคะ หรือว่าจะไปทีหลัง พี่ยังไม่พร้อมเลย เดี๋ยวพี่ไปทีหลังดีกว่า แล้วค่อยโทรถามทางเอา ตอนนี้ออนิชายังไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรสักอย่าง ไปเองน่าจะดีกว่า เอาอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ถ้างั้นเอาไว้เจอกันที่ไร่นะคะ จ้ะ พอชนนิการกลับไปแล้ว ออนิชาก็เดินกลับไปนอนลงบนเตียงอย่างหมดแรง หวังว่าที่ไร่คงไม่บ้านนอกจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเธอคงต้องบ้าตายแน่ๆ แต่คงไม่หรอกมั้ง มันคงจะไม่กันดารขนาดนั้น ถ้าหากว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ ชนนิการจะต้องบ่นให้เธอฟังบ้างแหละ คิดในแง่ดีเข้าไว้สิออนิชา ไม่รู้ว่าทำไม วันเวลามันถึงได้ผ่านไปไวเหลือเกิน วันนี้ออนิชาจะต้องเดินทางไปที่ไร่เหมือนฟ้า หญิงสาวเลือกที่จะเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะ เพราะไม่ต้องขับรถไปเองให้เมื่อย ที่จริงก็กลัวหลงด้วยแหละ ก่อนจะเดินทาง ชนนิการก็ได้โทรมาบอกว่า พี่สาวจะมารับเธอที่ท่ารถ เธอจึงไม่ได้กังวลเท่าไหร่ หลังจากที่รถออกจากท่า ออนิชาก็เริ่มตาเปลือง่วงนอนขึ้นมาทันที จึงทำให้เผลอหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาอีกที ก็ตอนที่ผู้คนลงรถกันจนเกือบจะหมดแล้ว ร่างบางลุกขึ้นเดินลงจากรถ ก่อนจะไปรอรับกระเป๋าข้างล่าง เมื่อได้รับกระเป๋าสัมภาระครบ ก็หยิบมือถือออกมาจากกระเป๋า กดโทรหาชนิการทันที แต่เสียงที่ได้ยินทำให้ออนิชาอยากจะร้องกรี๊ดขึ้นมาเมื่อไม่มีสัญญาณตอบรับ แล้วแบบนี้เธอจะหาคนมารับเจอไหมเนี่ยด้วยความเพลียหญิงสาวจึงเดินไปนั่งที่เก้าอี้อย่างหมดแรง ใช่คุณอิงหรือเปล่าครับ พอได้ยินคำถามออนิชาก็รีบหันไปมองทันที โอ้ นี่มันพระเอกหนังชัดๆหน้าตี๋มากถึงแม้ว่าผิวจะไม่ค่อยขาวก็เถอะแต่ก็พอใช้ได้ ใช่คุณออนิชาหรือคุณอิงไหมครับ เมื่อชายหนุ่มเห็นว่าหญิงสาวไม่ยอมตอบก็เลยถามซ้ำเพราะกลัวจะไม่ใช่ออนิชาแต่ดูจากในรูปที่ชนนิการให้มาก็น่าจะใช่ เออใช่ค่ะสวัสดีค่ะ ออนิชารีบตอบพร้อมกับลุกขึ้นแล้วยกมือขึ้นไหว้ชายหนุ่มอย่างสวยงามทั้งที่ยังไม่รู้ว่าคนตรงหน้าเป็นใครอาจจะเป็นญาติหรือใครสักคนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของไร่แต่การสร้างความประทับใจครั้งแรกถือเป็นเรื่องที่ดี ไม่คิดเลยว่าที่ไร่ของชนนิการจะมีผู้ชายหน้าตาดีขนาดนี้ ผมเป็นผู้จัดการของไร่นะครับวิวัฒน์ครับหรือจะเรียกว่าพี่วิทย์ก็ได้ ชายหนุ่มหน้าตี๋เอ่ยบอกหญิงสาว เห็นชมพู่บอกว่าจะให้พี่สาวมารับ พอดีว่าคุณฟ้าไม่ว่างก็เลยให้ผมมาแทนครับ ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่ฝนจะตกเชิญทางนี้ครับคุณอิง ชายหนุ่มเอ่ยบอกพร้อมกับถือกระเป๋าของหญิงสาวที่วางเอาไว้และเดินนำไปที่รถ คันนี้เหรอคะ ออนิชาเห็นวิวัฒน์เอากระเป๋าไปวางไว้ที่หลังกระบะรถจึงเอ่ยถามเพื่อเขาจะเอาไปวางผิดคัน เพราะนิตยากับพรทิพย์เคยว่ารถของเธอเก่าอย่างนั้นเก่าอย่างนี้เธอเลยอยากจะให้มาเห็นรถคันนี้จริงๆมันเลยคำว่าเก่าไปเยอะแล้ว เรียกว่าซากเหล็กวิ่งได้จะยังดีกว่าแล้วคงไม่ต้องให้เธอบอกหรอกนะว่ารถคันนี้มีแอร์ไหมไม่ต้องเดาให้เสียเวลาแค่มีเบาะให้นั่งเธอก็คิดว่าบุญแล้ว ใช่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าค่ะ อนิชาพูดพร้อมกับส่ายศีรษะไปมาก่อนจะเปิดประตูเข้าไปนั่งพอรถเคลื่อนเข้าสู่ท้องถนนหญิงสาวก็หมุนกระจกลงเพื่อระบายความร้อนหวังจะให้ลมทำให้เย็นขึ้นแต่ไอแดดที่แผดเผากลับยิ่งทำให้เธอร้อนหนักมากขึ้นกว่าเดิมจะต้องรีบหมุนกระจกขึ้นตามเดิม น่าจะเอารถดีๆกว่านี้มารับเธอหน่อยทั้งไร่มีรถคันเดียวหรือไง ออนนิชาอดคิดอย่างเคืองใจไม่ได้ ทนเอาหน่อยนะครับอีกไม่นานก็ถึงแล้ว วิวัฒน์สังเกตเห็นใบหน้าหวานมีเหงื่อซึมออกมาก็นึกสงสารตอนแรกเขาก็จะเอารถอีกคันมารับแต่เจ้าของไร่ดันสั่งให้เอาคันนี้มารับเพราะอยากจะทดสอบความอดทนของคนที่จะมาทำงานในไร่ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน ค่ะ อนิชาตอบรับก่อนจะมองไปยังเบื้องหน้าด้วยสีหน้าบึ้งตึง ตอนนี้ใครยิ้มออกมาได้ก็บ้าแล้ว ร้อนจะตาย ใครไม่อารมณ์เสียให้มันรู้ไปสิ ทางเข้าไร่จะเป็นหลุมหน่อยนะครับ ชายหนุ่มเอ่ยบอกระหว่างที่เลี้ยวรถเข้ามาในไร่ ค่ะ ถ้าจะทำอะไรได้ล่ะ มาถึงขนาดนี้แล้ว ต่อให้เป็นหลุมเป็นบ่อยังไง เธอก็คงจะกลับตัวไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก้นของอนิชาระบมจนไม่รู้จะระบมยังไงแล้ว ถ้าหากรู้ล่วงหน้าว่าจะเป็นแบบนี้ อนิชาจะไม่มีทางเซ็นสัญญาจ้างงานเด็ดขาด ชนิการ เธออยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เมื่อรถพามาจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ อนิชาก็เปิดประตูรถลงไปทันที ถ้าอยากจะสูดอากาศภายนอกจะแย่อยู่แล้ว ดวงตากลมโตมองบ้านตรงหน้าถึงกับต้องตะลึง ไม่คิดว่าจะมีบ้านสวยๆอยู่กลางไร่แบบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใหญ่มาก แต่การดีไซน์นี่กินขาด เป็นยังไงบ้างคะพี่อิง อนิชาได้ยินเสียงที่คุ้นเคย จึงหันไปมอง แล้วก็เห็นว่าเป็นชนนิการนั่นเอง หญิงสาวจึงยิ้มกว้างออกมา อย่างน้อยที่นี่ก็มีคนที่เธอรู้จัก เธอไม่ได้ตัวคนเดียวซะหน่อย ก็ดีจ้ะ อนิชาตอบด้วยรอยยิ้ม ความจริง เธอเลยอยากจะบอกออกไปว่าไม่โอเคเอามากๆ แต่ก็รู้สึกเกรงใจหญิงสาวที่อุตส่าห์หางานให้ อ้าว ทำไมพี่วิทย์เอารถคันนี้ไปรับพี่อิงล่ะคะ ชนิการหันไปเห็นรถคันเก่าที่เธออยากจะให้พี่สาวเอาไปขายเป็นเศษเหล็กจอดอยู่ไม่ไกล ก็เอ่ยถามผู้จัดการของไร่ทันที เออ คือว่า วิวัฒน์เมื่อโดนถามก็ไม่กล้าพูดความจริงออกไปว่าทำไมถึงได้เอารถคันนี้ไปรับอนิชา อ้ำอึ้งอะไรคะ มีอะไรหรือเปล่า บอกชมพู่มาเดี๋ยวนี้เลยนะ ชนิการเห็นท่าทางมีพิรุธของผู้จัดการก็เอ่ยขู่หวังจะให้อีกคนบอกให้ได้ อนิชาเองก็มองวิวัฒน์ไม่วางตา เพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมชายหนุ่มถึงได้เอารถคันนี้ไปรับเธอ คือว่า คุณฟ้าให้เอาคันนี้ไปรับนะครับ ในที่สุดชายหนุ่มก็บอกความจริงให้น้องสาวเจ้านายทราบ พี่ฟ้านะพี่ฟ้า บ้าหรือเปล่า ชมพู่บอกให้ไปรับพี่อิงก็ไม่ไป แถมยังให้พี่วิทย์เอารถเศษเหล็กที่อะไหล่ใกล้หลุดนี่ไปรับพี่อิงอีก ชนนิการที่ได้ฟังก็บ่นด้วยความหงุดหงิด ไม่เป็นไรหรอกชมพู่ อนิชากัดฟันบอก พอรู้ว่าใครเป็นคนสั่งให้เอารถซากเหล็กนี่ไปรับ เธอก็อยากจะกรีดร้องออกมาดังๆ ตกลงแล้วเธอกำลังจะมาเจอเจ้านายสุดโหดหรือเนี่ย อุตส่าห์หนีจากเมืองกรุงมาที่ไร่ เพื่อจะได้ไม่ต้องเครียด ที่ไหนได้ ตอนนี้เธอกำลังเครียดหนักกว่าเดิมซะอีก พี่อิงอย่าไปใส่ใจเลยค่ะ พี่ฟ้าก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวอีกไม่นาน พี่อิงก็ชินเองแหละค่ะ ชินเหรอคะ นี่ถึงกับใช้คำว่าเดี๋ยวก็ชินไปเองเลยเหรอเธอจะไม่ประสาทเสียหรือบ้าตายไปก่อนหรือไงกัน เออชมพู่หมายถึงว่าพี่ฟ้าคงจะเบลอๆนะคะถึงได้ให้พี่วิทย์เอารถคันนี้ไปรับ รีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวชมพู่จะพาไปที่ห้อง ชนิการรีบเปลี่ยนคำพูดอย่างไวก่อนจะชวนอนิชาเข้าไปในบ้านเพื่อเป็นการจบบทสนทนาเรื่องก่อนหน้านี้ อนิชาเดินตามชนิการเข้ามาในบ้านแล้วเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นบนชนิการพาเลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือของตัวบ้านพอเปิดประตูเข้าไปในห้องหญิงสาวก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ดีนะที่คุณเหมือนฟ้านั่นไม่จัดกระท่อมท้ายไร่ให้เธออยู่คืนเป็นอย่างนั้นเธอจะต้องบ้าตายแน่ๆพออยู่ได้ไหมคะพี่อิง ชนิการถามพร้อมกับเปิดหน้าต่างและม่านไปด้วย ได้จ้ะดีมากๆเลยแถมวิวยังสวยด้วย อนิชาบอกอย่างถูกใจก่อนมองไปที่หน้าต่างเธอเห็นทิวทัศน์เป็นไร่กว้างสุดลูกหูลูกตาทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีไม่สงสัยเลยว่าทำไมคนถึงได้ชอบไปพักผ่อนตามต่างจังหวัดก็วิวมันสวยอย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นชมพู่ไม่รบกวนแล้วนะคะพี่อิงพักผ่อนไปก่อนก็ได้ค่ะที่นี่ทานข้าวประมาณหกโมงเย็นพี่อิงค่อยลงไปก็ได้ ชนิการเอ่ยบอกเมื่อคิดขึ้นมาได้ว่าคนที่เพิ่งเดินทางมาถึงคงต้องการเวลาจัดข้าวของและพักผ่อน จ้าแล้วเจอกันเย็นนี้ พอชนิการออกไปเรียบร้อยแล้วอนิชาก็ปิดประตูล็อกห้องเปิดกระเป๋าเอาเสื้อผ้าออกมาจัดเข้าตู้จนเรียบร้อยแล้วเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำก่อนจะออกมานอนบนเตียงด้วยความเพลียถ้าหากว่าได้นั่งรถที่มันดีกว่านี้หน่อยเธอก็คงจะไม่เหนื่อยแบบนี้หรอก เป็นเพราะยายโหดนั่นคนเดียวเลยที่ทำให้เธอมีสภาพแบบนี้ อนิชาคิดอย่างแค้นเคืองคนที่ยังไม่ทันได้เจอหน้า เหมือนฟ้ากำลังยืนสั่งงานอยู่ในไร่พอสั่งงานเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้าไปหาวิวัฒน์ที่เพิ่งจะขับรถเข้ามาจอด เป็นยังไงบ้างคุณอิงของยายชมพู่บ่นเป็นหมีกินผึ้งหรือเปล่า เหมือนฟ้าเอ่ยถามผู้จัดการหนุ่มด้วยน้ำเสียงกลัวหัวเราะ สาวเมืองกรุงคงจะทนไม่ได้ละสิถ้าหากว่านั่งรถที่ไม่มีแอร์กับเบาะแข็งๆ ป่านนี้ก็คงรีบแจ้นกลับบ้านไปแทบไม่ทัน ไม่ได้บ่นอะไรครับ ผู้จัดการหนุ่มรายงานถึงแม้ว่าหญิงสาวจะมีสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้พูดว่าอะไรออกมา เห็นยายชมพู่บอกว่ายายอิงอะไรนี่ยังไม่มีแฟนคงจะหน้าตาดูไม่ได้ละสิจะสามสิบแล้วยังไม่แต่งงานเลย เห็นน้องสาวของเธอชมนักชมหนาว่าพี่อิงสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ผู้หญิงสวยอะไรจะสามสิบแล้วยังหาแฟนไม่ได้สักคน สวยมากครับ วิวัฒน์บอกเจ้านายสาวด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม นี่นายตาถั่วอีกคนแล้วหรือไงนายวิทย์ เหมือนฟ้าที่ได้ฟังก็เอ่ยว่าผู้จัดการหนุ่มทันที สวยจริงๆครับ หน้านี่อย่างหวาน ผิวก็ขาวมาก เฮ้อ จะสวยสักแค่ไหนกันเชียว ถ้าหากว่าไม่สวยจริงอย่างที่พูดมานะ ฉันจะจัดการไล่เตะตูดนายให้ดู เหมือนฟ้าพูดจบก็เดินไปเปิดประตูรถแล้วก้าวขึ้นไปนั่ง ก่อนจะขับกลับบ้าน เพราะวันนี้ไม่มีงานอะไรที่ต้องทำแล้ว เธออยากจะรู้นักว่า พี่อิงของยายชมพู่จะสวยสักแค่ไหน ถ้าหากว่าสวยจริงก็คงจะแต่งงานจนมีลูกไปเรียบร้อยแล้ว นอกเสียจากว่าจะขี้เหร่จนดูไม่ได้ เหมือนฟ้าคิดว่าหญิงสาวในใจทั้งที่ยังไม่ทันได้พบหน้า